สวัสดีครับเพื่อนๆนะ ก็ตอนนี้นะ อยู่กับท่านโชคชัยนะครับนะ ตอนนี้ก็คือแบบมืดมากนะ เวลาประมาณเกือบ5 ทุ่มนะครับนะ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่คลองส่งน้ำนะครับนะ ตอนนี้หัวสูบปิดนะครับนะ แล้วก็ มีแค่ผมกับท่านโชคชัย2 คนนะ
สองคนครับผม
<laughs> ก็เดี๋ยววันนี้มันลุ้นกันนะว่า
วันนี้
จะมีผลงานมาฝากเพื่อนๆแค่ไหนนะ
เพื่อน มีผลงานตัวใหญ่ขนาดไหนเยอะขนาดไหนอีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆมาลุ้นดูนะ
เยอะแค่ไหนนะ
เลอะป่าจะได้เยอะเลยจะโดนผีหลอกไม่รู้นะตอนนี้อยู่กันสองคน
<laughs> ตอนนี้น้ำกำลังลงนะเพื่อนๆนะ น้ำอยู่ระดับหน้าแข้งนะ ไปลุย
เพื่อนๆตอนนี้ได้ยินเสียงป่ามาวิ่งเลยนะ
รีบเลย เวลาน้อยนะ
มา
เอานี่มีน้าเริ่มมาแล้วนะ ใครรู้ข่าวเนี่ยต้องรีบมานะครับนะอ่ะไปลุยครับ อากาศดีแล้วเพื่อนๆนะ ลมเย็นสบายเลยตอนนี้นะ ไปดูใกล้ๆครับ
ปลามี แล้ว
เป็นไงเป็นไงดิ้นไหมดิ้นไหม
ปลาไม่โดนแหนี่นี่ ปลากระโดดออก
ปลากระโดดออก <laughs> โอ้โห นี่ไงนี่ไงเห็นแล้วนี่ไงนี่ไง
ปลาอะไรปลาดุกปลาดุกใส่ใหญ่
ปลาอะไร
ปลาดุกใส่ใหญ่ครับผมเห็นไหม
อุ้ยปลาดุกเพื่อนๆ
ปลาดุกทะเลป่ะไม่รู้
เอามาดู
ลุ้นกันมันลุ้นกับปลาดุกทะเลป่ะไม่รู้อุ้ยใหญ่นะ
ดุกทะเลหรือเปล่าเนี่ย
ใหญ่เลย อุ้ย ปลาดุกไปไหนอุ้ยนี่ไง
โอ
นี่ไงจัมโบ้ไงนี่โอ้โห
้ย โอ้ยนินโบนินโบ
ปลานิมโบ้ครับผม
โอ้โห
ปลานิมโบ้ครับเป็นไงครับผมเพื่อน
เดี๋ยวถอยก่อน
สุดยอดไหมกันสุดยอดไหมครับ
อยู่ใกล้โฟกัสไม่ได้
ปลานิมโบ้ครับ
โอ้โหนินโบเพื่อนนะนี่กับปลาสลาดนะ
เป็นไงครับ
โอ้โห
สุดยอดไหมครับเพื่อนๆ
ไปลุยต่อลุยต่อไป
มาหาที่ซ้ายก่อนหาที่ซ้ายก่อน
เดี๋ยวหาที่ใส่ก่อนไปก่อนนะ
ซ้ายก่อน
ตอนนี้น้ำกำลังลงนะเพื่อนๆนะต้องแข่งกับเวลานิดหนึ่งนะครับนะ โอ้ โอ้ตอนนี้น้ำลงเยอะแล้วเพื่อนๆนะ ปลาน่าจะหนีลงน้ำไปด้วยตอนนี้นะ ค่อนข้างเงียบนะครับวันนี้นะ อะไรอะไรติดอะไร
ตัวเข้าไปในรู มาลุ้นหน่อยนะเพื่อนๆ ปลามีนะแต่ว่ามันมีเราไปก่อน ปลาไม่ทัน มาแล้วนี่นี่นี่
เอานี่ไงนี่ไงมาแล้วอู้อู้อู้ ปลานิลปลานิล นี่ข้างล่างด้วยข้างล่างด้วย
ปลาตะเพียนครับปลาตะเพียนครับ
ตะเพียนนะ
ต้องวงปลานิลครับข้างล่างปลาตะเพียนครับผม
โอเคเพื่อนๆนะมาอีก2แต้มครับ ปลานิลกับปลาตะเพียนครับไม่ติดด้วยนะนั่นน่ะ <laughs> ไม่ติดแหนะมันจะหลุดด้วยนั่นน่ะ
นะ
สไลด์ลงมาเลยนะเมื่อกี้
ไม่ใช่มันไม่ติดมันเกาะตรงนี้
โอเคนะ มีตัวอยู่นะเพื่อนๆนะแต่ว่าไม่จัดนะครับนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเรื่อยๆนะครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
ขอกำลังใจหน่อยนะ ลุยต่อเพื่อนนะ นำทางท่านโชคชัยหน่อยนะ เอ้ยเอาละ ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย นี่ตอนนี้ก็มีน้าลงมา เพิ่มอีกหนึ่งท่านนะมาเดินดูปลาเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะ เป็นเพื่อนกันนะครับ <laughs> เป็นไงบ้าง
อุ้ยมี
เอานี่ไงนี่ไง ตะเพียนนะ
เพียนครับผม
โอเค
เต้นเดียวครับ
ตะเพียนมีอีกหนึ่งแต้มเพื่อนๆนะเข้าเกือบทุกรอบนะหว่านแหนะ แจ๋วเลย
ไม่ปลาไงที่อยู่ที่ใหญ่
สองนำทายท่านโชคชัยนะ มองดูปลาหน่อย ไป
ปลาใหญ่
มีปลาไหมมีปลาไหม
อิน
ปลาดิ้นนะเพื่อนๆ โอ้ยนี่ไงหลายตัวเลย ปลานิลปลานิลนะ
อันนี้ครับโอ้ยหลายตัวเลยครับผม
3-4 ตัว
วงเลยครับ อุ้ยไซเล็ก ไซเล็กอยู่นะ อุ้ย ถอดยังไงเนี่ยอุ้ย
โอ้นี่ไงนี่ไงเพื่อนๆมาแล้ว ตาแดงมาเลย โอ้โห
ดูเลยครับหนีบนะครับผม
กุ้งแม่น้ำนะตัวเบ้อเริ่มเลย โอ้ยระวังหนีบระวังหนีบ หนีบเจ็บนะเพื่อนๆนะบอกไว้ก่อนเลย <laughs> โอ้ดูไซส์
ไซส์ดีครับเพื่อนๆ
โอ้โห
เย้
ไซส์ใหญ่เอาไม่ออกเอาไม่ออก
ไม่ปล่อย
ไม่ยอมปล่อยด้วยไม่ยอมปล่อยด้วยเอา
เพื่อนไม่ปล่อยครับ เป็นไงครับเพื่อนๆยอดไหมครับ
หลุดแล้ว โอ้โหดูไซส์เพื่อนๆ
เป็นไงครับ
โอ้โห ไซส์นี้ประมาณสัก12-13 ตัวโลนะเนี่ยเอาระวังหนีบระวังหนีบ โอ้ยเจอแล้วกุ้งแม่น้ำเรา
อุ้ยนี่ไงกุ้งแม่น้ำนี่ครับ
กุ้ง โอ้ยมาอีกแล้วเพื่อนๆนะ เจอกุ้งอีกแล้ว
ดูได้ตัวเดียวหรือเปล่า กุ้งแม่น้ำเจออุ้ยสองตัวครับสอ้งตัว
โอ ย สองตัวตัวใหญ่ครับเพื่อนๆโอ้โห
ตัวใหญ่ครับเพื่อน
นี่ไงซ่อนอยู่ไงซ่อนอยู่ไง
มีอีกไหม
ไม่เห็นแล้วนะสองตัวนี่แหละ
นี่ดูฝั่งนี้ดิ เพื่อน กุ้งแม่น้ำนะครับเพื่อน
โอ้โหนี่ดูเลยเพื่อนๆนะสองตัวนะ วันนี้ขอแค่กุ้งก็พอแล้วนะปลาไม่เป็นไร
นี่ครับเพื่อนโอ้ยเน็บไม่ปล่อยเลยครับเฮ้ยมันจะเน็บเฮ้ยมันจะเน็บ
ตอนนี้ข้างๆก็มีนาๆนะ ลงแหกันอีก สองคนนะครับนะ นี่ก็เดินย้อนมากลับมาที่หัวสูบนะเพื่อนนะใกล้ถึงละ น้ำก็เลยตะตุ่มมานิดเดียวแล้วนะครับตอนนี้นะ น้ำลงเร็วมาก เดี๋ยวเสร็จจากนี่เดี๋ยวผมจะไปต่อตรงฝั่งทะเลนะครับนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเดินดูในคลองส่งนิดหนึ่งตอนที่น้ำลงสุดแล้วนะครับ เผื่อว่าจะมีกุ้งมีปลาอะไรค้างอยู่นะครับ หันตกใจไปนู่นแล้ว <laughs> อควาแมน อะไรแทงปลาครับ <laughs> แบบนี้ละมันเพื่อนๆนะ เป็นไงมั่ง โดนไหม โอ้โหนู่นไงไปดูใกล้ครับมองไม่เห็นนะไฟมันย้อน นี่อควาแมนเรานะ
น่าจะนานแล้วนะ
จัดมาอีกหนึ่งแต้ม
นี่ครับเพื่อนๆยังไง ยอดไหมครับ
โอเคแจ๋ว โอ้ยนี่ไง ปลาดุกเหรอ
ดูครับ
โอเคปลาดุกตัวเล็กนะเพื่อนนะ ดุกน้ำจืดนะครับนะ
โอเค
ระวังเงี้ยงระวังเงี้ยง นี่ไงมาอีกหนึ่งแต้มครับ โอ้โหสนุกแล้วทีนี้อู้แจ๋วแจ๋ว มาเพื่อนๆนี่กุ้งแม่น้ำตัวเบิ่มแล้วว่ายอยู่นี่ฮะ
ไม่น้ำเหรอ
เดี๋ยวให้ท่านโชคชัยจัดซะหน่อยอู้ ดูดูดูว่าย <laughs> เสร็จแน่นอนแบบนี้นะฮะ
ใหญ่
เสร็จแน่นอน นั่นแหละ
ไงครับเพื่อน
จับมับเขาให้เลยนะ
เฮ้ยมันจะหนีบมือมันจะหนีบมือครับเพื่อน
เอานิบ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  เดินหากุ้งแม่น้ำไปก่อนนะ <laughs> โอ้โห
เพื่อน จะได้เพื่อน
ตัวใหญ่มากครับตัวใหญ่มากเพื่อนนะ นี่เดี๋ยวช่วยท่านโชคชัยก่อนนะมันจะหนีบมือเอา
เฮ้ยจะดิ
<laughs>
เฮ้ยจะดิ เฮ้ยจะดิ
ไม่ยอมไม่ยอม กำลังว่ายเล่นเพลินๆ
นี่นะครับเพื่อนๆไงสุดยอดไหมครับ
โหตัวเบอเริ่มครับ สุดยอดอ่ะ
ยังไง เยี่ยมไหมครับ
ไข่เต็มท้อง
ไข่เต็มท้องไป
นะนี่เจอกุ้งแม่น้ำอีกตัวหนึ่งครับ เรียบร้อยหมับเข้าให้หมับเข้าให้ขอสักโลได้ไหมวันนี้ฮะ
ไปแล้วไป
เอาไปนู่นละไปนู่นละ หมับเข้าให้ โอ้โห
เป็นไงครับเพื่อนๆ
จะมีสักกี่คนเนี่ยจะมาจับกุ้งแม่น้ำกันแบบนี้เพื่อนๆนะ
โอ้โหสุดยอดนะครับโคตรมันนะจะบอกให้
<laughs> โคตรมัน
หายากนะแผงด้วยเนื้อแน่นไข่แน่น
เนื้อแน่นอันน่ะ โอ้โหสุดยอดสุดยอดนะเดินจับกุ้งกันดีกว่านะผมว่านะ สักโลหนึ่งก็พอแล้ววันนี้นะ
ไปดูไปเรื่อยเดี๋ยวไปเรื่อยป่าไปเรื่อย
ปรากฏเพื่อนๆ ทันไหมทันไหม <laughs> อยู่ไหมอยู่แล้วนี่ไง
กดได้ใหญ่ครับ
โอ้ย โอ้ยตัวนี้มี
ตัวใหญ่ครับเพื่อน
3-4 ขีดนะเนี่ย
เนี่ยครับเพื่อนๆดู
เกือบครึ่งโลนะเนี่ยโอ้โหตัวเบอเริ่มเลย
ปรากฏครับโคตรมันเลยเพื่อนๆสุดยอดเลยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดแชร์กด
สุดยอดเลย
subscribe ด้วยนะครับ
<laughs> เออ
โอ้เป็นไงครับ
โอ้ยตัวใหญ่มากปรากฏ
ใหญ่ครับมาเราติดตามอีกมีเยอะนะเพื่อนๆ
นี่ ดูปลดนะ โอ้ตัวเบอเริ่มอ่ะโอ้โห เจอปรากฏแล้วเพื่อนๆนะ ทันไหมทันไหม <laughs> เออเอา โอเคอยู่ โหดจริงๆคนนี้เนี่ยคว้าแมนเรา โอ้
ไป
ยตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
นี่ครับเพื่อน ที่แรกไม่อยู่ครับ
โอ้โห
ตัวที่สองรอบที่สองอยู่ครับผม
ดูเพื่อนๆตัวเบอเริ่มเลยฮะ
ครับ
สุดยอดอ่ะอู้ มันแบบนี้ <laughs> น้ำกำลังจะแห้งแล้วครับเพื่อนนะ เนี่ยเพื่อนนะเจอกุ้งใหญ่นะนี่นะกุ้งแม่น้ำนะครับตัวใหญ่เลย
ไหนกุ้งเหรอ
กุ้งแม่น้ำ
ปลาไว้ก่อน ไหนโอเคกุ้ง
นี่นะ นี่
ทำไงครับ กุ้งครับไงครับ
จับมือเปล่าเลยตะครุบเลยโอ้โห
เฮ้ยมันจะหนีบครับหนีบ
หนีบ เอ้ย เหยียบไว้เหยียบไว้เหยียบไว้
เฮ้ยหนีบ
หนีบ เอามาหนีบเอ้ยเอา
เฮ้ยหนีบ นี่ครับเพื่อนๆสุดยอดไหมครับวันนี้ได้ต้องหลายตัวเลยนะ
โอ้โห สุดยอดเนี่ยเฮ้ยตัวนี้ใหญ่มากเลยนะเนี่ยดูดิ
ตัวนี้ใหญ่ใหญ่
โห
ตัวนี้ตัวผู้ เต็ม
สุดยอด
นู่นนี่อย่างนี้มีปลาอยู่นั่นเนี่ย
แจ๋วแจ๋ว เอามีปลาอยู่ในนี่ <laughs> ไปแทงปลามาทิ้งไว้ตรงนี้นะ <laughs> เออเอา
เอากุ้งไปก่อน
โอ้เยอะจัดเพื่อน
เดี๋ยวจัด
ๆนี่
เพื่อนๆดูนะเนี่ย
ปลาอยู่ในจมูกนะรีบวิ่งมาเอากุ้งกันก่อนนะเมื่อกี้นะ
ดูนะ ดูนะเพื่อนๆ
โอ้ไซส์สวยนะเนี่ย
ใส่สวยนะ
ตอนนี้ก็มาอยู่ฝั่งทะเลนะแล้วนะครับเพื่อนๆนะนี่นะ ฝั่งทะเลนะครับนะ ฝั่งทะเลนี่ยังมีระดับน้ำอยู่นะแต่ว่าแค่ตาตุ่มครับนะ น้ำก็แห้งมากนะ โน่นฝั่งโน้นจะเป็นฝั่งหัวสูบนะครับนะ ตอนนี้ผมรอน้ำแห้งนะแล้วก็ค่อยมาเดินเช็คหมายอีกทีหนึ่งนะครับนะ ดูว่าจะมีปลาอะไรค้างอยู่บ้างหรือว่าอาจจะมีกุ้งแม่น้ำบ้างหรือเปล่านะครับนะ
เดี๋ยววันนี้ตัวนึงนะ
เจอปลานิลตัวหนึ่งครับเพื่อนๆนะ เห็นไหม น้ำตื้นไปหมดแล้วน้ำลดไปหมดแล้วฮะ
รอนะไปแล้วนะ
ตอนนี้เดินเช็คกับท่านโชคชัยนะหาปลานิล หาปลาที่มันค้างอยู่นะ
จับไปชน
แล้วก็
ชนยกทีนี้ครับ
หากุ้งแม่น้ำ
โอ้จ้า แต่ไม่ดอกครับเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อย
โอเค เจ้า
นี่นะครับเพื่อนๆตัวซ้ายเนี่ยกำลังทอดกรอบนะ
ใส่ทอดกรอบ <laughs> ไงท่านโชคชัยไหนเจอปลาเหรอ
เจอวันนี้ตัวนึงนะ ได้แต่ว่าน้ำมันตื้นมากเราคิดว่าน่าจะจับเอาดีกว่า
จับเอาเหรอแน่
นี่นะเพื่อน
อ๋อนี่ปลานิลนะ ปลานิลน้ำตื้นนะนอนรอเลย จับเอาเลย <laughs> ว่ายไม่ได้เพื่อนๆนะ นี่
ตัวก็ไม่เล็กนะ
ตัวไม่เล็กนะเต็มฝ่ามือนะ
ไม่เล็กนะ
ทำไปเล่นไปเห็นไหม นะก็นี่เดี๋ยวเดินเช็คกับท่านโชคชัยไปเรื่อยนะนู่นน่ะหัวสูบฝั่งนู้นนะครับเพื่อนๆนะ ยาวไปเรื่อยครับ เช็คปลาเช็คกุ้งนะครับ ตอนนี้ก็มาเดินแทงปลากับท่านโชคชัยนะครับเพื่อนๆนะ หลังจากที่ น้ำแห้งลงหมดแล้วนะในคลองส่งน้ำนะครับนะ
นี่ครับเพื่อนๆแต่ลุ้นกันหน่อยนะได้เยอะเท่าไหร่
โน่นอยู่โน่นนะมองไม่ค่อยเห็นนะ
มีทุกอย่างนะ
พอได้นะพอได้นะพอได้แทงนะ มีตัวใหญ่แล้วแทงไม่เข้าเลย <laughs> ปลานิลตัวใหญ่ครับไซโลแทงไม่เข้านะแทงแล้วก็ว่ายหนีปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะ
เข้า เพื่อนอย่าลืมช่วยกันลุ้นหน่อยนะอย่าลืมกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe ให้ผมกับท่านโชคชัยด้วยนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวผมไม่ได้ตามท่านโชคชัยไปนะเดี๋ยวปล่อยให้เขาเดินไปเพราะว่า รองเท้าผมลื่นครับเดินไม่ได้ครับนะเดี๋ยวอาจจะเก็บภาพได้บ้างเล็กน้อยนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปดูผลงานปลารวมกันอีกทีหนึ่งครับเพื่อนๆครับ นี่เพื่อนนะท่านโชคชัยเจอปลานิลใหญ่นะ อยู่ไหม โอ้ยทีเดียวอยู่เลยเหรอ โอ้โห มาแล้วเพื่อนๆนะนู่น นู่นนะ ไปเดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับเนี่ยมันเดินยากเพื่อนนะรองเท้าผมลื่นมากนะ เดี๋ยวค่อยๆไป เดี๋ยวต้องให้ท่านโชคชัยเดินมาหาหน่อยแล้วผมเดินยาก โอเค
ปลาใหญ่อยู่นะ
โอ้ย
ใหญ่อยู่แต่ว่าอันนี้เล็กนะเมื่อกี้นี่เจอตัวเป็นโล
โอ้เมื่อกี้เจอตัวเป็นโลนะแต่ว่าแทงไม่เข้าใช่ไหม
ไม่โดน
เห็นอยู่เห็นวิ่งไล่ตาม
แทงมันไม่เข้า
วันนี้ตัวใหญ่นะเพื่อนๆนะลองเอาฝ่ามือเทียบให้ดูสินี่แหละ
อันนี้ตัวประมาณ
นะเห็นไหมเต็มฝ่ามือเลยนะน่ะ
เต็มเลยนะเนี่ย
โอ้
ประมาณ3 ขีดได้นะ3 ขีด 4 ขีด
ตัวเบอเริ่มนะ 3-4 ขีดได้นะตัวนี้นะดูดิ โอ้โหทีเดียวอยู่เลย
สุดยอดมันเพื่อนๆโอ้ หาแทงยากนะปลาอย่างเงี้ย
โอเคเพื่อนนะก็เดี๋ยวให้ดูผลงานปลารวมนิดหนึ่งนะครับนะก็วันนี้โอ้โหนี่ มีปลานิลนะไซโบเลยนะเนี่ย
ประกอบ
น่าจะครึ่งโลได้นะ 5-6 ขีดได้นะ ใหญ่ๆเลยนะโอ้แล้วก็ปลากดสวยๆเลยนะครับนะ
นี่ครับประกอบ
ปลากด2ตัวนะวันนี้นะได้ปลากดทะเลมา2ตัว
วันนี้ได้น้อยนะได้2 ตัววันนี้
วันนี้มันเป็นน้ำจืดไงน้ำมันลงไงมันไม่ใช่น้ำทะเลขึ้นมาเพราะนั้นส่วนมากจะเป็นปลาน้ำจืดหมดนะเพื่อนๆนะแล้วก็มีกุ้งอะไรนะโอ้เยอะแยะมากมายนะ
ใช่ น้ำมันลง กุ้งแม่น้ำก็ตัวเป้งๆเลยนะครับเพื่อนๆสุดยอดครับเพื่อนๆย่างโคตรอร่อยเลยนะเนื้อเต็มเลยนะ
ปลาสลัดก็มี กุ้งตัวใหญ่ๆนะ นี่ แจ๋วเลย มีอะไรปลาดุกตัวเล็กหน่อย
ปลาดุก
ปลาดุกตัวเล็กนะครับ ได้มาตัวหนึ่งนะ
ตัวเล็กตัวเดียวนะครับ
ได้แทงมา <laughs> นะครับก็ประมาณนี้นะเพื่อนนะก็เดี๋ยวถ้าเกิด
แต่ว่าปลายังไม่หมดนะยังทางยังมีนะเพื่อนๆยังมีนะครับเพื่อนๆยังมีนะเอาเข้าไม่หมดแล้ว
เอาปลายังมีอีกเหรอ โอ้นี่อยู่ในถังเพื่อนนะ โอเค
เลี้ยงไม่หมดแล้วครับปลา
เต็มถาดเต็มถาดโอเคครับเพื่อนนะก็สำหรับผลงานปลารวมนะก็พอได้ในระดับหนึ่งนะเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาน้ำลงนะ
เยอะเหมือนกันเยอะเหมือนกัน5, 6, 7 โลเหมือนกัน
ก็ได้นะเอางี้ดีกว่าเพราะว่าวันนี้ที่มานี่ก็มีหลายๆคนนะ
แต่มันสนุกด้วยนะ สนุก
สนุกไหม
มากแต่ว่าเบ็ดปลามัน
สนุกมาก
จะบอกไงอะ มันหายากอะหาแทงยากอะปลาไง
ถ้ามันเป็นช่วงน้ำลงเนี่ย
<laughs> ต้องเป็นช่วงจังหวะ
มันจะเป็นปลาน้ำจืดครับมันจะไม่มีปลาทะเลเข้ามาหนุนเพราะนั้นเนี่ย
แต่มีอยู่แต่มีน้อยตัวไง ถ้ารอนั้นขึ้นนี่คือว่าพรุ่งนี้เช้าต้องมาลุ้นดูใหม่
ต้องรอน้ำขึ้นนะ
รอนั้นขึ้นเนี่ยโอ้โหปลาน่าจะเยอะนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยถ้า
ถ้ามาไวนะถ้าเขาไม่ปล่อยนะ
เขา ไม่สูบน้ำ
ถ้าเขาไม่ดูน้ำอ่ะ
ถ้าหัวสูบยังปิดอยู่เนี่ยแล้วก็เป็นช่วงเวลาน้ำขึ้นนะผมคิดว่า ปลาน้ำจืดกับปลาทะเลเนี่ยจะดันเข้ามาเยอะนะพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะได้ลุ้นกันเยอะเลยครับเพื่อนๆนะ
โอเค วันนี้แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆเห็นง่วงมาก
ฮะ ง่วงนอนแล้วไม่ไหวแล้ว <laughs> เหนื่อยแล้ว
เหนื่อย โอเควันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆลาก่อนครับสวัสดีครับ
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ